สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดหลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะงวดวันที่ 16พฤษภาคมพศ2566 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของหลวงพี่กับเข้าเนาะค่ะ19 เข้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้ก็มาติดตามรับชมกันอีกเนาะค่ะว่าหลวงพี่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปน้กันค่ะ
อ่ะมันบ่ฮอดมันบ่ถึงดอก
เอากราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะ
ถวาย
อ่า
หลวงพี่
ปัจจัย
เจริญพรเจริญพร
ทำบุญน้ำหลวงพี่น้ำ
ค่ะ
สาธุครับผม
เดี๋ยวค่อยรับพรเนาะ
ครับผมเดี๋ยวหลวงพี่เด้อให้ผมช่วยผู้ชมนะครับเนาะให้เบิ่งที่ผ่านมาโอ้สิบเก้านะครับในชุดบน ชุดบนนี่ครับ เข้าหนึ่งเก้าตรงๆ กับชุดบนหนึ่งเก้าตรงๆ
แล้วมาสับสนนี่นั่นมัน
ครับหลวงพี่ ชุดล่างเนาะของพี่เนาะ
มันบ่มันบ่ถึง เอ้าคิดกลับไปกลับมาคิดไปคิดมาเอ้ามันมัน
หกสองหกสามหกสี่บถึงหกห้า
มัน มันบ่ถึงหา
อ่า พี่น้องนะครับผมก็ชุดบนนี่ครับผมหกคู่ได้พี่น้องนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าของหลวงพี่นะครับอ่ามาหนึ่งเก้าตรงๆ เอาหลวงพี่งวดนี้จังไดครับ
เอาแบบตรงๆไปเลยเนาะ
ตรงๆได้ป่ะครับ
ค่ะ
บ่เอาบริวารบ่ต้องเอาดอก อืม
อ่า
เอามันมันใจไปเลยงวดนี้
เอามันใจไปเลยสิครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อหลวงพี่ว่า
โอ้งวดนี้คือมั่นใจแต่ลุงพี่
บ่ เอาเรื่องมันใจไปเลยมันอืม
มันใจไปเลยคำนวณไปตองงวดหน่อยติหลวงพี่
เอามันได้มาแล้วก็มันก็บ่หนีไกลกันดอก
บนนี้ไกลกันนั้นมาครับผม
เอาก็สามตัวไปเลยเนาะ
ครับ
มันก็อยู่บนนี้
วันที่บ่หลวงพี่ลงวันที่แล้วนะครับผม
วันที่
สิบหก
สิบหกพอคอ
พค ครับผม
พอข้อเนาะ
ครับเขียนให้เลยนะครับหลวงพี่
สิบหกพอพอหกหกเนาะ
ครับ ครับ
อืมวันที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหกนี่ละมันบ่ไกลกันหรอก
ครับ
อืม
อืมสองตัวของของบนเนาะ
ครับ
สองตัวก็สิบหกรถนี่
สิบหก
อืมส่วนล่างก็ส่วนล่างก็หกศูนย์ไปเลย จบ
แค่นี้บ่หลวงพี่
งวดนี่อืม
เอาของงวดที่แล้วหลวงพี่คือมีสูตรมีจับให้
ไม่สวดเลยทีละมันมันก็คือกันนั่นแหละคือว่าตัวนี้ตัวนี้จับให้แล้ว
ครับ ครับ
ออกมาให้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 ตรงๆเลย
เอาตรงๆให้แค่นี้
อ่าให้เน้นเลย
ให้เน้นเลย
อืม
ครับงวดนี้
โอ้งวดนี้คือจะ
ให้ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่
คือจะ คือจะกันคักปานนั้นเถอะหลวงพี่
การลงมาเลย
อื
เดี๋ยวเห็นเลยสอดปัดรถ
ม แต่ว่าหลวงพี่บ่ได้คำนวณเป็นสูตรคือจังซี่บ่หลวงพี่จับเป็น
อืม
เอามาคือกันนั่นแหละ
อืม
เอามาคือกันนั่นแหละ
แต่ว่าคือเหลือแค่นี้
กะ ก็แยกออกได้เอามามากันออกมาแล้วให้มันได้ให้มันได้ตัวเด็ดเลย
ให้มันได้ตัวเด็ดเลย
อืม
อืม
โอ
บ่มีตัว้ร่องบ่ค่ะหลวงพี่
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องบ่มีสับสนให้สับสน
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ คือจังงวดที่แล้วหลวงพี่จะมีสูตรของหลวงพี่จับให้คือ
อ่า
มีเจ็ดมีแปดมีเก้า
มันเกี่ยวอืม แม่น
จับใส่หนึ่งกับสองมันมาหลวงพี่
แม่น
ชุดบน อ่า ชุดบนอันนี้ชุดล่างก็จะหก
อ่า
หกกับเจ็ด
อันนี้ตัวเอ่อตัวรองมันบ่เอออันนี้อันนี้ตัวหลัก
ใส่สองสามสี่ อืมใส่สองสามสี่
ตัวรอง
ครับ
อันตัวนี้เอาลงไปเลยเออจังสี่ก็คือจังคันตัวรองมันก็ศูนย์หกสี่ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกทีละมันก็บ้างทีละคือกันนะอ่าครับ
อืม โอ้ ครับมาแค่นี้ อืม
อันนี้บนอันนี้ล่าง
ครับ
ง่ายๆเลย
ให้ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
ให้แค่นี้
ให้แค่นี้
อืม
โอ้ เอางวดนี้หลวงพี่
ปาดคือมั่นใจคักแท้หลวงพี่
มันใหญ่แล้ว
ค่ะ
ว่า
อืม
ให้ลให้ให้เบิ้งมานี่จักงวดแล้วสามสามงวดแล้วบ่อ่าสามงวดแล้ว
สามงวด
ค่ะ
เขาเอ่อ
เขามา
สองงวดกับเขา
อ่า
เนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
งวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่พี่น้องสิบเก้าตรงๆนะครับ งวดก้อนกับเขาตัว
ศูนย์หก
ศูนย์หกแมน
ค่ะ
ครับ งวดศูนย์หกเขาศูนย์หกครับ
งวดนั้นก็ยังไงเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้ามันก็ออกมันก็เจ็ดศูนย์เนี่ย
อ่างวดอันไหนหลวงพี่ให้เจ็ดศูนย์ห้าให้เจ็ดห้าศูนย์
อืมอ่า อ่า เจ็ดห้าศูนย์บ่
อ่าให้เจ็ดห้าศูนย์มาเจ็ด
นั่นแหละ
อืม
ศูนย์
ครับอืม
อ่ามาเจ็ดศูนย์เข้าสามงวดเลยดิครับพี่น้องโอ
แต่ว่างว้ดนี้มั่นใจเลยเนาะค่ะ
มันใจก็เลยฮะ
เอาบ่เขียนบ่มีตัวร่องตัวหยังเขียนให้บ่หลวงพี่
อืม
ถ้ามันตัวร่องก็ก็ดีคือกันนั่นแหละเนาะก็ดีแยกออกจาก
อืม
นี่คืออะไรตัวหน้าตัวหลังคือละ
ครับ
ค่ะ
โอ้
อันนี้ก็เลยให้แบบตรงๆเลยบ่ต้องนั่นมากมากบ่ต้อง
ว่าต้องหลายตัว
บ่ต้องหลาย
คิดมากอืม
อืม
ตัวเลย
คือว่าให้ที่เด็ดไปเลยนะ
อ่านึกอ่าผมนึกว่า
ค่ะ
ที่เด็ดบ่ต้องคิดมาก
บอกนึกว่าเออของหลวงพี่บ่มีจังสี่บ่ครับ สูตรคือเก่านี่บ่ได้เขียนให้บ่
มีคือกันแต่ว่า อยากได้จังซั่นบ่อยากได้แบบนี้บ่
อ่าลองเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งนำอีกสูตรนี่พี่น้องเดี๋ยวให้สูตรที่จับชุดคู่แล้วก็ชุดนี้ชุดที่หลวงพี่เพิ่นตัดให้
กัน กันคักโพดเนาะ
ครับผม
เอามาแล้วนี่
ค่ะหลวงพี่ อืม
เอาให้หลวงพี่เขียนครับพี่
สูตรเต็ม
อ่า สูตรเต็มพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำกัน สูตรเต็มแบบของงวดนี้คือจังงวดนี้พี่น้อง อ่า ที่ครูบาเฮ็ดให้จะเป็นชุดจับคู่ชุดบนชุดล่าง
อันนี้สุดเอาชุดบนเนาะ
ครับผม
ห้าหก
อืม
บน
ครับ จับคู่มีคู่ใดเนี่ย
ชุดบนพ่อข้อ
อ่าสิบหกคอคอลงพี่
หกพ่อข้อหกหกอันนี้ห้าหกหนึ่งสองสามจับคู่ออกมาก็สิได้หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกสามห้าสามหก
ครับ
สามเอ้าแม่นบ่ฮะ
ก็จะได้แค่นี้
ครบเนาะ
หกคู่ค่ะ
ครับหกคู่และชุดล่างนะครับ
หนึ่งสองอ่าสุดล่าง
ครับเอาขีดอันนี้ขีดอันนี้ก็ได้ตรงนี้
เนาะ
ครับ
ล่าง
นี่คือชุดเต็มได้อพี่น้องเด้อครับผม
เข้าศูนย์
อันนี้เป็นสูตร
จะได้
ครับ
นะคะ
สูตรที่เต็มชุด
ห้าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์ขาดไปหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์มา
อืม
ได้แล้วนี่
ครับผม อืม
นี่สุดล่างอืมในวง
นี่คือ นี่คือชุดเต็ม
อืม
มันมาคู่บา
ครับ
อืม
อันนี้
คู่บาก็เลย
วงเลยค่ะ
อ่ะ ของหลวงพี่ ท่านผู้ชมครับเรียกเรียกคู่
ชุดบนเนาะ
วงเลยค่ะ
เอาชุดบนนี่นะ
บาครับ ของ
ค่ะ
อ่าชุดบนชุดของชุดบนนี่คือนี่แหละเน้นให้เลยนี่
หลวงพี่
อ๋อค่ะ
ครับ
หก
หนึ่งหก
อ่า
หนึ่ง
อืม
ของ
ค่ะ
ชุดล่างก็คือ
หลวงพี่
หกศูนย์
นั่นว่า
ครับ อ๋อนี่คือชุดเต็ม
นาน
อืม ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม นี่ชุดเต็มของหลวงพี่
เน้นให้เลย
พี่น้องนะครับเนาะ ให้เบิ้งสูตรนํพี่น้องนะครับเนาะ พอดีบ่าวทาว่าให้หลวงพี่เพิ่นเอาสูตร อ่ามาเขียนคือชุดเต็มงวดที่แล้ว
เพิ่นบอกใครให้เขียนดอกแล้วเขียนไปเพิ่นละ
อ่า
ค่ะ
เอาตัวเน้นให้เลยเต้หลวงพี่
ให้ง่ายมันค่อยบ่ยาก อืม
ค่ะหลวงพี่ยันสับสน
อืมสับสนก็ยังนึงเห็นบ่มัน
ค่ะ
อ่า
สื่อนอนมามันสับสนต่อ
ครับ นี่คือหลวงพี่ตัดมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าหลวงพี่ตัดมาให้ชุดบน ถ้าสามตัวศูนย์หนึ่งหกนะครับ ตัวชุดที่เน้นนะครับผม อ่าหลวงพี่
วิ่งได้เลยนี่
วิ่งตัวไหนหลวงพี่
วิ่งหกกันบนล่างก็ได้ วิ่งหนึ่งเอ่อวิ่งศูนย์บนล่างก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
วิ่งหก
อ่า วิ่งหกบนล่างอืมตามหลักมาเลย
วิ่งศูนย์ก็ได้มาหลวงพี่ อืม
ถ้าว่าไอ้ผมให้มัด
ครับ
เต็มหลักแล้ว
ค่ะ
อืม
จัดไปเลย
ถ้าวิ่งคือวิ่ง
อืม วิ่งตามหลักเลย
วิ่งศูนย์กับหกปะหลวงพี่
วิ่งได้เบิดนี่แหละอ่าของบนก็คือบนนั่นแหละตามหลัก
วิ่งหก ครับ ครับผมวิ่งหกกับศูนย์
หลักศูนย์หลักหน่วยหลักร้อย
ครับท่านผู้ชม วิ่งนี่วิ่งหกกับศูนย์เลยเพราะว่า
อืมอืมบนล่างได้เลย
ศูนย์ธรรมามาหลักลอย ล่างธรรมาหลักหลักหน่วย
ครับ
อืม เอาท่านผู้ชมนี่เนาะครับเนาะ
ให้ง่ายให้ง่ายบ่บ่บ่นั่นละบ่บ่ได้อันนี้
มั่นใจเล่นบ่ค่ะหลวงพี่
มั่นใจเลย ถ้ามันเข้ามันเข้าแล้วจ้ะปั๊บปั๊บแล้ว
ค่ะอืม
ครับ อืม
แต่คันเฮ็ดออกมาจังซี่มันเน้นเน้นแต่ไอ้สำหรับคนที่ว่ามีทุนหลาย ๆ
ครับ
มีทุนหลาย
ค่ะ
ๆ ซื้อ
อืม
มันตอนมันสิได้มันได้ซุงวดถ้าคนมีเงินซื้อซื้อนะ
ครับ
ค่ะอืม
อ่า
จังว่าอยากให้เพิ่นเห็นเต็มชุดของอ่าหลวงพี่นํ
อืมเพราะมันสิมันสิได้ซื้อ มันสิได้ซื้อไอ้ซื้อทุกตัว
ค่ะ
ครับเพราะว่า
แม่นบ่สำหรับคนมีเงิน
ค่ะ อันนี้สำหรับคน
หลวงพี่ตัดมาแล้ว
ตัดออกมาแล้วนี่
งดหน่อยเนาะค่ะ
งบหน่อย
ตัดออกมาแล้วเหลือแค่นี้นะครับเนาะครับเพราะว่าที่เบาเถาให้หลวงพี่เพิ่นเขียนเต็มชุดให้พี่น้อง อยากให้เบิ่งว่าตัวเด่นตัวประกบของหลวงพี่ในสูตรของเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะครับตอนหลวงพี่เพิ่นว่านี่คือคัดให้เด่นๆให้เน้นๆคือตามแค่นี้ครับแต่ว่าเต็มชุดก็จะมีตามนี้ของหลวงพี่เพิ่นครับผม ครับชุดบนจะเป็นหากับหกประกบหนึ่งสองสามพี่น้องนะครับหลวงพี่เพิ่นจับหนึ่งสองสามอยู่หลักสิบหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกสามห้าสามหกชุดล่างนะครับเนาะชุดล่างนี่เก้ากับศูนย์ตัวประกบห้าหกเจ็ดนะครับผมห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้านะครับผมห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าหกเจ็ดนี่อยู่หลักสิบนะครับเนาะชุดบนหนึ่งสองสามอยู่หลักสิบเพื่อกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหลวงพี่ตัดมาให้แค่ เหลือแค่บน อันนี้บนเนาะหลวงพี่เนาะ
บน
อันนี้ชุดบน
ล่าง
นี่ชุดล่าง
ตรงๆเลย
ครับ
บ่บ่
อืม
บ่ต้องสับสนนี่
อ่านี่คัดมาให้แล้ว
ค่ะ โอ้
นี่เพราะว่างวดที่แล้วนี่พี่น้อง นี่ครับ
นี่ไม่ใช่บ้านมันสับสนนี่มันหลาย
ของลง จะเป็นชุดบนชุดล่างนะพี่น้องหกคู่นะครับงวดที่ผ่านมาคือมาหนึ่งเก้าตรงๆ
ค่ะ
อันนี้บ่าวเถาได้หลวงพี่เพิ่นเขียน อ่า เต็มสูตรเต็มชุดให้เบิ่งนํ
อันนี้มันมันไปมาคิดไปคิดว่าเอามันมาถึงด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วแต่ว่าชุดบนนี่ก็หนึ่งเก้าตรงๆงวดที่ผ่านมาพี่น้องคนเบิ่งหลวงพี่หลายเลย
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะคะแนวทางของหลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2566 ค่ะ นี่เป็นชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มก็มี 1 5 1 6 2 5 2 6 3 5 3 6 เนาะค่ะหลวงพี่เน้นให้ตัวเดียว 16 ตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางเนาะค่ะกับ6คู่คือกันเนาะค่ะ มีหาเก่า6เก่า7เก่า5 0 6 0 7 0เนาะค่ะ เน้นที่ 60 ตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม เน้นตรงๆ ไม่ต้องกลับหลวงพี่ว่ามั่นใจคักแล้วงวดนี้ว่าสั่นหลวงพี่ว่าเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูกับฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ